ให้น้องไบร์ทสักครั้งหนึ่งครับ ถ้าเธอไม่ตบมือให้ฉัน ฉันจะไม่สัมภาษณ์ขอเสียงปรบมือให้น้องไบร์ทหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องไบร์ทนั่งก่อนนะครับ ไม่ต้องกรี๊ดให้ฉันนึกออกไหม ฉันตื่นเต้นใจเย็นๆเริ่มสัมภาษณ์ได้ไหม หล่อไหมหล่อไหม พวกเธอเอาพลังจากไหนฉันถามจริง ว่าตอนทำงานพวกเธอมีพลังแบบนี้กันไหม เขาถือว่าเป็นพลังยามเช้าเนาะ ไหนทักทายหน่อยทักทายแฟนคลับช่วงนี้เขาตื่นแต่งหน้าตี 5ไหนลูก
ทักทายพี่ที่สามอยู่ครับสวัสดีครับ
นะครับเป็นอีกครั้งนะครับที่น้องไบร์ทตอบรับคำทางใหม่ นะน้องเขาก็มีความสุขมากๆเลยที่จะได้เล่นดนตรีด้วยแล้วก็ได้เจอผู้คนด้วย แกกินข้าวกันเหรอ อ่ะ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วพี่ได้ข่าวว่าน้องไบร์ทเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีมากๆและที่
จะเป็นแบบตรงไหนว่างและอยากจะมีงาน art เข้ามาเติมผมก็จะเอาของสติ๊กเกอร์ของ art toy ที่บอกมาวางบ้างครับผมไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ออฟฟิศหรือที่ไหนก็ตาม
อ๋องั้นก็แปลว่าจริงๆแล้วงานนี้ก็ค่อนข้างเหมาะกับน้องมากๆเลยเพราะปกติเนี่ยน้องก็เป็นคนที่สะสมพวกนี้อยู่แล้วอ่ะถ้าสมมติอยู่ดีๆงานนี้มีแบบ
มากกว่าเราสามารถแค่แบบพูด ที่เราวางไว้ในที่ที่มันเหมาะสมตรงโซนของตัวเอง
โอเคครับก็คือว่ามันน่ารักในตัวมันเองจะวางที่ไหนของบ้านน้องไบร์ทเองก็น่ารักนะครับด้วยความที่เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่พิเศษเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ของเล่นและมันก็ไม่มีแต่ความสนุกที่มาจากดนตรีแต่มันเป็นงานสองงานที่รวมตัวกันและน้องไบร์ทอย่างที่เราทราบอย่างดีว่าดนตรีเขาก็เล่น ของเล่นเขาก็สะสมรู้ไหมเพราะฉะนั้นไม่มีความพิเศษมากมายไหนบอกกับพวกเราหน่อยครับว่าในงานเทศกาลดนตรีนี้ น้องเตรียมความพิเศษหรือความสนุกอะไร มาฝากกับพวกเราทุกคนเอาแบบเบาๆพอนะไม่ต้องบอกหมด
ส่งใหญ่มาก
ส่งใหญ่ส่งใหญ่ไหม เพราะฉันเห็นป้ายน้องคนนั้นบอกว่า
ผมว่าจริงๆเราก็จะได้มาสนุกไม่ใช่แค่กับโชว์ที่ผมเตรียมมาแค่จริงๆจะมีศิลปินอีกหลายๆท่านเลยที่จะมาร่วมมอบความสนุกให้กับงานวันนี้แล้วก็มันไม่ใช่แค่งานคอนเสิร์ตซะด้วยนะครับจะมี อะไรมี art toy มี figure มีความน่ารักอยู่เต็มงานเลยก็อยากให้ทุกคนมาจอยมาสนุกด้วยกัน
โอเคพวกเธอรู้กันปะเนี่ย เวลาเขาตอบพวกเธอต้องอ้างด้วยสิ ไม่ใช่แบบอยู่ในภวังค์ความน่ารักของเขา
ก็มี เดี๋ยวในเดือนหน้าครับเดือนหน้าก็จะมีภาพยนตร์ครับ The Inspiration Turn for Cash จะได้ดูกันแล้วประมาณ เข้าโรงวันที่ 25 เมษายนครับก็เดี๋ยวเจอกันในโรงภาพยนตร์แล้วก็เดี๋ยว เผื่อใครมีเวลานะครับเดือนหน้าเดี๋ยวมี งาน home party ที่ญี่ปุ่นด้วยถ้าว่างก็ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นได้
ฉันชอบมาก ชอบมากเลย
อันนี้นะคะจะจัดขึ้นที่ Bravo Bangkok นะคะในวันที่ 4 และ 5 พฤษภาคมนี้ มาเจอกันเยอะๆนะคะ我们到时见
วันที่ 4 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับ ที่ Bravo Bangkok ครับ
มาเจอกันเยอะๆนะคะ我们到时见
ที่ Cosmos Music Festival 2024 Station Bangkok นะคะ จะจัดขึ้นที่ Bravo Bangkok ในวันที่ 4-5 พฤษภาคมนี้นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ我们到时见。
เตรียมซื้อบัตรหรือยัง ฉันบอกเลยว่าเป็นบัตรงานเทศกาลดนตรีที่ถูกที่สุดที่ฉันรู้มา โอ้ขนลุกเลยไหมขนลุกเลยไหมพอสักครู่นี้ขนลุกเลยไหมอย่าลืมตั้งปลุกนะครับ ซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมนี้ ตั้งแต่ ช้าอยู่อ่ะรอเครื่องบินอยู่ไม่เป็นไร แล้วก็ศิลปินนะครับที่จะมาร่วมงานแสดงในเทศกาลดนตรีนี้นะครับ ก็คือได้แก่คุณยองแจGOT7เธอเป็นฉันจะกินให้น้อยกว่าคนข้างเธอ มันจับโบได้ เอางี้ฉันพูดแค่คนเดียวอีกมากมาย เน้นย้ำอีกที 27 มีนาคมนี้ อย่าลืมซื้อนะครับ และงานของเรา 4-5 พฤษภาคมนะครับ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะสู่เข้า session ต่อไปนะครับ ให้น้องไบร์ทได้ฝากอะไรถึงแฟนๆพี่ๆสื่อมวลชนสำหรับงานนี้หน่อยครับ
ครับผมนะครับก็ 27 มีนาคมนี้นะครับก็อย่าลืมมากดบัตรกันนะครับ Cosmos Music Festival นะครับ 4-5 พฤษภาคมนี้ครับแล้วเราเจอกัน
นะครับขอเสียงปรบมือให้น้องไบร์ทหน่อยครับ บอกเลยว่าน้องเองเขาก็ตั้งใจมากๆครับผม และ
นะครับมีชื่อว่าไฮยานะครับใน YouTube นะครับ HIYA งานนี้เลยนะครับ
โอเคนะครับให้มันสมกับเปิดดูก่อนนะก็พูดใหม่อ่ะเดี๋ยวให้ หนูเป็นตัวแทน เชิญชวนทุกคนมางานของเราหน่อยดีกว่าครับ ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ คุณแอคโค เหยาครับจาก Racing Company ครับขึ้นถ่ายภาพบนเวทีครับ ตอนนี้นะครับอยากให้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับตลอดจนแฟนคลับนะครับแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ทุกคนนะครับร่วมถ่ายภาพกับเราในครั้งนี้นะครับ และขอเรียนเชิญโปรโมเตอร์จาก 247 Entertainment นะครับขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ บอกตรงอีกหนึ่งรอบนะวันนี้สื่อมวลชนมาเยอะนะครับ น้องไบร์ทมองตรงก่อนนะครับยกมือนะใครอยากได้ภาพใครได้ภาพสวยๆยกมือนะจ๊ะไม่ต้องอาย ยกเลยให้เวลาอีกแค่1 นาทีนะจ๊ะ โอเคโอเคไหมครับสื่อมวลชนโอเคไหมครับใครไม่โอเคยกมือนะครับ มีท่านไหนยังไม่โอเคไหมครับยกมือ เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณโปรโมเตอร์ทุกท่านและขอบคุณน้องไบร์ทขอเสียงปรบมือให้น้องไบร์ทและโปรโมเตอร์ของเราด้วยครับ โอเคครับเจอกันครับ ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและขอบคุณสื่อมวลชนทุกคน